สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ตามแคมเปญของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ Go to Travel จากฮาเนดะลงชินชิโตเซะแล้วต่อเครื่องบินเล็กไปลงที่เมงมันเบสึนะคะ
จะพาเพื่อนๆมาเข้าคุกนะคะ ติดคุก <laughs> พูดเล่นนะคะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ สถานกักกันผู้ต้องหาคดีร้ายแรงนะคะ สมัยเมจินะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ไม่ใช่ที่นี่นะคะ อันนี้เป็นกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ New Normal ของญี่ปุ่นนะคะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวเขาจะมีแอลกอฮอล์ให้เราได้ บางที่ก็จะเอาเท้าเหยียบไปนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ก็จะมาแล้วเราก็เข้าไป ก็จะเป็นห้องจำลองคุก อันนี้เป็นสถานที่จริงนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็จะจำลองไว้ให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ ฮอกไกโดอากาศหนาวก็จะมีสโต๊ปไว้เพื่อทำความอุ่นให้แก่นักโทษนะคะ
นี่ก็จะเป็นห้องขังนักโทษนะคะ นี่ก็จะเป็นคอลเลกชันชุดนักโทษนะคะ จากสมัยเมจิจนถึงยุคปัจจุบันก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นการจำลองการทำงานของผู้ต้องขังนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเรือนจำกลางนะคะ มีป้อมอยู่ตรงกลางนะคะ ได้มองเห็นได้ทุกมุมเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องจำลองผู้ต้องขังนะคะ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาบน้ำหรือว่าอ่าห้องอาบน้ำนะคะ ญี่ปุ่นก็จะมีจำลองไว้แช่น้ำรวมกันนะคะ ข้างหลังที่เราเห็นเป็นลายๆอย่างเงี้ย อ่า ก็จะเป็นหมายถึงพวกยากุซ่านะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเรือนกิจกรรมนะคะ เคียวไกโดะนะคะ หรือว่าจะมีพระมี อ่าหลักศาสนานะคะ สมัยก่อนญี่ปุ่นก็จะมีนับถือศาสนาคริสต์ด้วย แล้วก็พุทธด้วย หรือว่าเป็นซินโตนะคะ ก็ด้านในก็จะมี กิจกรรมให้ทำนะคะ เราก็ได้พาเยี่ยมชมอ่า พิพิธภัณฑ์สถานที่กักขังนักโทษนะคะ ผู้ต้องขังของญี่ปุ่นสมัยเก่าจากสมัยเมจินะคะ ก็ได้เดินรอบข้างในมาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปทางออกก็ ก็ก็เหมือนญี่ปุ่นทั่วไปนะคะ เหมือนญี่ปุ่นทั่วไปนะคะ ก็คือทางออกด้านนี้ก็จะเป็น ร้านขายของฝากนะคะ หรือว่าโอมิยาเงะนะคะ โอมิยาเงะ จะอยู่ด้านนี้แล้วเราก็จะ ไปที่อื่นต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้พามาชมพิพิธภัณฑ์ อ่าเกมูโชหรือว่าคุกนะคะ ของญี่ปุ่นสมัยก่อน นะคะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ โปรดติดตามคลิปหน้าเราจะไปไหนอีกนะคะ บ๊ายบาย มาตะเน